I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed.
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่กาลีกันนะครับทุกคน คือน้องกาลีของเราเนี่ยก็ได้ปรับมาได้ buff มานานแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเพิ่งมีโอกาสที่จะได้เล่นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโหดดีนะครับผมก็ หยิบมาเล่นได้เป็นบางเกมนะครับ เกมไหนที่ตัวล้วงน้อยๆเนี่ยก็หยิบกาลีมาเล่นได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเจาะ fighter เจาะแท้งได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัวกาลีนะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมนะครับผมถ้าเกิดเกมไหนเนี่ยมันต้องใช้ตัดเลือดนะครับ ก็เอาชิ้นสองออกนะครับ Evil Secret เนี่ยออกไปสมุดตัดเลือดได้เลยนะครับผมส่วนเกมไหนที่จะต้องออกตัดเลือดเกมไหนไม่ต้องออกตัดเลือดเนี่ยผมมีพูดไว้ในตัวเกมแล้วนะครับ โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นกาลีใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ก็ไม่ล่าสุดนะทุกคนก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ เพิ่งมาเพิ่งจะมาได้ทำนะครับ โอเคสำหรับตัวของกาลีที่ปรับมาใหม่เนี่ย คือผมมองว่าปรับมาค่อนข้างดีเลยนะ ulti เนี่ยคือเป็นเหมือน ulti จริงๆอ่ะทุกคนไม่เหมือน patch ที่แล้วที่ ulti เป็นก็เป็นเหมือน skill ธรรมดา แต่อันนี้คือ ulti อ่ะคือ ulti จริงๆนะจะยิงโคตรจะเยอะนะครับผม เฮ้ยแต่ช็อตนี้เพื่อนเราเล่นแต่ผมจะไม่สนใจนะทุกคนเพราะว่าตัวผมไม่มี skill ช่วยเพื่อนนะ ต่อให้ผมไปวางบ่อแล้วก็ slow ได้อะก็ไม่สามารถฆ่าได้ถ้าเกิดเขาเดินหนีออกจากบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นกาลีในช่วงต้นเกมเนี่ยยังยังทำอะไรไม่ค่อยได้ทุกคนเนี่ยก็แค่มา slow ช่วยเพื่อนไปดักเพื่อนแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับ ถ้าเกิดโดนเวทป่านะเราก็แค่มาเดินคุมแบบให้จำนวนคนเรามันดูพอๆกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นมากนะครับ โอเคช็อตนี้เราเข้ามาอย่างนี้เราก็ช่วยโอ้โหผมล้างคีตัวเล็กไม่ได้ เพราะว่ากาลีมันไม่มี skill อะไรที่ที่จะไปช่วยเพื่อนนะ ตัวมันเนี่ยมีแต่ skill ที่ต้องเคลียร์ creep นะครับ กาลีถ้าเกิดเคลียร์ ถ้าเคลียร์ creep เนี่ยแล้วเดินได้เร็วเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีแต่ วูคองเราบวกทำไมอ๋ออ๋อโดนบาดัมงัดไปนะ ไม่เป็นไร ผมก็แบบ ผมถ้าเกิดถามช็อตเมื่อกี้นี่ผมช่วยได้ไหมผมช่วยอะไรไม่ได้นะอืมแบบถ้าเกิดใครจะว่าผมว่าผมไม่ช่วยเลย มันก็ คือวูคองไม่น่าเล่นอะถ้าเกิดวูคองแบบไม่เล่นก็คือจบละ โอ้โหผมวางบอลแล้วเขาดึงพอดีว่ะไม่เป็นไร ไล่ได้ปะ ไม่น่าจะได้แล้วปะเราเราคือเราไม่มี ซี ซี ต่อแล้วเนาะ กาลีคือมันต้องการเวลสี่นะครับ แล้วมันเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ต้องบังคับรวยนะ เล่นกาลีเนี่ยต้องเงินหนึ่งหรือไม่ก็เงินสองของทีมนะครับผม ไม่ฉะนั้นเนี่ยคือ skill ulti มันจะไม่แรงเลยนะ ถ้าถ้า ulti แล้วยิงยิงไปเนี่ยเลือดเลือดยุบไม่เกินครึ่งหลอดเนี่ยถือว่าแบบกากมากๆเลยนะครับ ยังไงเนี่ยยิงไปเนี่ยแป๊บเดียวก็ต้องครึ่งหลอดหรือไม่ก็ได้มากกว่าครึ่งหลอดนะครับ กาลีมันถึงจะน่ากลัวนะครับผม ผมจะออกเป็น Evil Secret เลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องการลด cooldown ด้วยเนาะ แล้วก็ต้องการ damage ที่แรงๆนะ Evil Secret เนี่ยคือมันให้เจาะเวทค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเกมไหนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัดเลือดเนี่ย ก็ออกไปตัดเลือดแทน Evil Secret ได้นะครับ จังหวะนี้แก๊กเดินมาเราก็สาดเลยทุกคน เรียบร้อย ต้อง flicker ออกนะทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆเรานะ เผื่อโดนเบลดัมเขา flick flick นะ flick งัดก็คือจบเหมือนกันแล้วบัตเตอร์ไฟก็เราคือเราจะรอดไม่ได้นะ เมื่อกี้นี้คือผม flicker เพื่อเอาชัวร์นะครับผม โอเคเรามาพูดถึงเกมที่ต้องออกตัดเลือดกับเกมที่ไม่ต้องออกตัดเลือดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามมีลิปโป้ มีเออร์เล่ามีปลาไหล มีแบบซีเลเทีย พวกตัวดูดเลือดหนักๆอ่ะ มีทาร่าอะไรเงี้ยเอออันนี้ต้องออกตัดเลือดนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีมากันก้า แล้วก็มีเลียวมะ แล้วก็อะไรกับที่มันดูดเลือดไม่ค่อยแรงอ่ะวันเดอร์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดูดเลือดนิดๆหน่อยๆอ่ะ อันนี้คือ ไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะทุกคนเราออก item damage เพื่อมาช่วยทีมได้นะครับ จังหวะนี้ผมก็จะไปยิงจ่อๆเลยนะครับผมเห็นปะกระสุนมันเนี่ยค่อนข้างที่จะออกเยอะมากๆเลยนะครับ จาก คือจากมันออกแค่ห้าสิบห้าเนี่ยตอนนี้มันออกมาเป็นเก้าสิบนะครับผมเพิ่มมาประมาณ เกือบครึ่งเกือบแบบเท่าตัวเลยนะ เพิ่มมาสี่สิบห้าเลยนะครับผมสำหรับกระสุนที่ออกไปนะ แต่ก็แต่ละนัดเนี่ยมันก็จะเบาลงนะครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคนเพราะว่ามันยิงเป็นแผงเข้าไปเนี่ยมันโดนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ กาลีเนี่ยคือมันมี skill หนึ่งในการวางบ่อ การการวาง skill หนึ่งเนี่ยตอนนี้คือมันไม่ต้องหยุดชะงักเดินแล้วนะ เนี่ยวางคือวางบ่อไปเนี่ยคือเราก็เดินได้ด้วยนะครับผมเฮ้ยจังหวะนี้แก๊กดูดโคตรสวยนะ ผมก็ยิงจ่อเลยนะครับผม ตัวเรานี่ก็แอบ combo กับแก๊กได้ค่อนข้างดีอยู่นะเนี่ย ถ้าเกิดแก๊กดึงมาเราวางบ่อนะ แล้วมันจะ slow นะครับ แก๊กเนี่ยมีมีโอกาสที่จะกด ulti ติดได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วเราก็สาดเลยนะครับ สาด ulti ของเราไปด้วยนะ ผมขึ้นมาเป็นบูทลด cooldown ด้วยนะครับผม แล้วผมเอา rune ที่ลด cooldown ulti มาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ulti ผมจะ cooldown ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับต้นเกมนะ cooldown แบบไม่ถึง ยี่สิบ วิอะ เรียบร้อยครับผม เห็นปะ cooldown ประมาณ สิบเก้า วินะครับผม ก็ถือว่าเร็วนะครับในช่วงเวลแรกนะครับ แต่ถ้า ulti level สองเนี่ยมันก็จะลด cooldown เข้าไปอีกนะครับผม วิธีการเล่นกาลีเนี่ยก็คือเล่นทิ้งระยะนะครับ อย่าเอาตัวเข้าไปนะครับ ไม่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องเดินเข้าไปตีก็ได้นะครับผม แต่ถ้าแบบจังหวะไหนมันเดินเข้าไปตีได้ก็เข้าไปตีนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันยังสามารถเดินเข้าไปตีได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game มาแล้วเนี่ย damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มจะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายืนเปิดบ่อนะครับ แล้วก็ยืนเปิด ulti อยู่ห่างๆนะครับผม ถ้าเกิดจังหวะไหนเข้าไปยิงได้ก็ค่อยเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ เทคนิคการเล่น บ่อโดนไม่โดนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผม เราวางโซนเพื่อให้ไม่ให้เขาเดินมาตรงนี้ หรือวางดักหน้าเพื่อให้เขาเปลี่ยนทิศทางเดินอะไรเงี้ยมันได้เสมอนะครับผม โอเคเนี่ยเห็นปะผมก็จะวางบอร์ดแล้วผมก็จะเดินทิ้งระยะออกมาเลยนะครับ เพราะว่ากันคนโถมเข้ามาด้วยนะ โอ้มากันก้ามาดักตรงนี้ผมต้อง flick ว่ะทุกคนเพราะผมไม่รู้นะว่า ว่ามากันก้าเนี่ยจะเอาผมตายหรือเปล่าแล้วเผื่อบัตเตอร์ไฟเข้ามานะครับผมเพราะว่าผมโดน slow หนักมากเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอา boots ไอ้นี่มาด้วยไง บูทกันซีซีอ่ะทุกคนคือมันจะโดน slow นานนะครับผม โอเคแล้วชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะออกเป็นคาถา slow เลยนะครับคาถา slow เนี่ยจะให้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ ดีมากๆสำหรับกาลีเลย ให้ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ slow เป้าหมายนะครับผม เป็น item ที่ใช้ combo กับ ulti ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วยิง ulti ไปแล้วเขา slow เนี่ยเขาก็จะเดินหนีเรายากนะครับผม แล้วเราก็เดินเร็วด้วยนะ มันก็แบบไล่ ulti ง่ายขึ้นนะ เนี่ย ulti มีก็ยิงยิงไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าจังหวะไหนแบบอยากยิงแบบยิงเคลียร์ creep ยิงไล่อะไรเงี้ยคือสามารถยิงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกักมากนะครับ เพราะว่า ulti เราเนี่ยมันจะ cooldown ไวนะครับผม โอ้มากันก้ามาอย่างนี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับ โอเคบอลด้าไม่ได้โฟกัสเรานะครับ อย่างนี้เรายิงฟรีนะครับ patch เนี่ยคือ skill สองไม่ต้องไปอัพนำนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยคือมันไม่ให้พลังเวทแล้วนะครับผม ผมก็เลยไปอัพที่ skill หนึ่งแทนนะ แต่ว่า skill สองเนี่ยให้เกราะมาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะเล่นเลนบนค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าคู่เราเก่งนะครับผม เราเรามีสอง stun นะ แล้วก็มีหนึ่ง damage จากกาลีนะครับผม ฝั่งฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างเก่งกว่านะ เพราะว่าฝั่งเขาเป็นยอนยอนไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ แล้ว ulti ของมันเนี่ยยังมีประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ulti มันเนี่ยไล่โซนศัตรูฝั่งตรงข้ามออกไปจากป้อมได้นะครับผม สมมุติว่าในกรณีที่เราจะโถมมาป้อมนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามไม่มี creep นะ แล้วเราเปิด ulti นะ แล้วเราก็สาดไล่เขาออกไปได้เลยนะครับ เขาจะไม่มายืนจ่อ ulti เราแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเจ็บนะครับ แต่ถ้า ulti เราไม่แรงเนี่ยก็เขาก็จะไม่กลัวนะครับผมในช็อตนี้ผมก็สาดรัวๆไปเลยนะครับ โอเค แก๊กทำสวยมากเลยนะ ดึงได้นะครับผม ผมถึงได้บอกไงครับว่าเงื่อนไขของกาลีมันต้องแรงนะ แล้วตัวมันเนี่ย skill สองมันเนี่ยเดินค่อนข้างไวนะครับผมก็เดินมา tag wave บน tag wave กลางอยู่เงี้ยฟาร์มแบบฟาร์มสองเลนอ่ะ อ้าวสวยดีดึงโดนอย่างนี้ก็สาดนะครับผม โอ้โหจอจอไปดิจอจอไปดิจอจอไปดิแทงแทงก็รูดอ่ะผมบอกแค่นี้แหละแทงก็รูด บัตเตอร์ไฟเอาเยอะบัตเตอร์ไฟเอาเยอะว่ะทุกคนเราทิ้งระยะก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาไหลนะ อุ้ยแกตัวนี้มันดึงแม่นจัดจัดมันดึงโดนด้วย โอ้โหโคตรแจ่มเลยเพื่อน โอเคตอนนี้ผมได้ไอ้นี่มาแล้วนะ คาถา slow นะครับผมเดี๋ยวดูยอนนะ ให้ผมยิงยอนตายเนี่ยทรงเนี่ยเรียบร้อยมาดิปบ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 เรียบโดนแบบเดินโคตรช้า <laughs> เจอผมมีคาถา slow อ่ะแล้วก็ ulti ไล่ยิงอ่ะ easy เลย ได้ป้อมบนปะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครแล้วนะ โอ้ยังเหลือเบลดัมอยู่นะครับ อันติไล่เบลดัมนะครับ อุ๊ย ผมโดนสตันนิดนึงว่ะเลยเดินช้า แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร เอ้า โอเค ได้เลือดเบลดัมมาครึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวอันติมาอีกรอบก็น่าจะซ้ำอีกรอบนึงอะ มังกรเหรอ แวนบอกเอามังกร แต่เหมือนว่าแก๊กจะดึงหรือเปล่า โอเค ผมอยากเอาป้อมนี้ว่ะ คือผมจะกดดัน เอาป้อมนี้นะ ต้องอันติไล่นะครับผม เคลียร์ดิมา อยากเคลียร์หรือเปล่า มา เอ้า ไม่มีคนตีป้อม โอ้โห ภาษาอันติไล่ให้ เอาเพื่อนเราไปแอบ โอ้โห จบแล้ว โอ้โดนงัดด้วย เละไปเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ย วูคองมานะ แต่แวนเราตีมังกรนะครับผม แวน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร อันติมาแล้วว่ะ สาดเข้าไป เบาดัมจะไปไหนละ เบาดัมจะไปไหนละเพื่อน โอ้โห ผมภาษาอันติโซนให้ เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ป้อม ไม่งั้นก็ได้ป้อมแล้วก็ไปเอามังกรแล้ว ถ้าอยากได้มังกรนะกับแวน <laughs> เนี่ย เขาไม่ค่อยกล้าเข้าไปตีนะ แวนแบบ เมื่อกี้นี้ก็ตีได้สองทีนะ เผลอๆก็ตีแตกได้เลยนะ หันตีไปเลยครับผม ตีมังกรนะ เป็นตัวที่เคลียร์แบบช่วยเพื่อนเคลียร์มังกรค่อนข้างไวนะ ดู damage ดิเห็นปะสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอ่ะแบบ แรงมากเลยนะ ดึงโดนหรือเปล่า นึกว่าจะดึงโดนนะ ถ้าแบบจะเอาจะเอา damage เต็มๆเนี่ย คือไปยืนจ่อหน้าเขาเลยนะครับ แล้วก็ยิงนะครับผม ถ้าเกิดมีเพื่อนหยุดแบบหยุดให้นะ อันนี้คือจะได้ damage แบบเต็มๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดยิงไกลๆเนี่ย คือมันอาจจะมีบางลูกที่แบบขอบๆอ่ะ คือมันจะออกไปข้างนอกนะครับ คือมันจะไม่โดนฮีโร่เต็มๆนะครับผม คือมันจะโดนแต่โซนตรงกลางนะ ยิงไล่ไป เนี่ยมาดิ ยิงไล่เข้าไป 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 mana ผมเนี่ยจะหมดก่อนนะครับผม เลือดเลือดเนี่ยไม่หมดก่อนเลยนะ mana หมดอย่างเร็วนะ ใช้ ulti บ่อยมาก ได้ปะ แก๊กดึงไม่โดนนะทุกคน เราไล่ได้นะ เนี่ยไล่ออกไปเลย อุ๊ย ชิบหายแล้ว บัตเข้าหลังว่ะ ช่วยเพื่อนไป ดูสวย แจ่มเพื่อน เราน่าจะได้ป้อมบนแล้วนะครับผม เราเหลือยอนแค่คนเดียวนะ แล้วลิงกำลังขึ้นมาปิดนะครับ โห ป้อมเนี่ยทีเดียว เข้าไปทุบทีเดียวคือระเบิดเลยนะ เอ้ย ไม่ให้กลับอะ ไม่ให้กลับอะ ยื้อไว้อะ ยื้อไว้อะ จะยิงอะ จะยิงอะ ทำไมอะ จะยิง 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 นี่ ตามยิงให้สุด มานาหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ ผมน่าจะต้องกลับ การเงินผมค่อนข้างดีนะตอนนี้ การเงินผมอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ วางบ่อไป แล้วก็ยิง แล้วก็เปิดตีศาสตร์เรียบร้อยครับผม Easy จัดๆเลยทุกคนกาลีแผ่นนี้แบบเก่งมากเลยนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยถ้าเกิดแบบฝั่งตรงข้ามตัวล้วงน้อยๆแล้วฝั่งตรงข้ามมีแท้งแล้วก็ fighter เยอะๆเนี่ยผมมองว่ากาลีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับที่ค่อนข้างดีนะ เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ควรเลือกมาเล่นนะครับผมแบบเราก็เราก็ยืนอยู่ไกลๆนะครับแล้วก็ยิงอยู่ไกลๆอ่ะแบบ มันก็น่ารำคาญแล้วนะแบบทำแค่เนี้ย แต่ปัญหาคือต้องต้องยิงให้แรงนะครับผม ต้องได้ฟาร์มด้วยนะ <laughs> แต่ถ้าแบบ ถ้าเจอแบบฟาร์มไม่ได้แบบเดินฟาร์มบนไม่ได้คือฟาร์มได้แต่กลางเนี่ยเงินแบบเงินกาลีมันก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเจอเกมแบบนั้นเนี่ย ก็จะยากหน่อยนะครับแต่ผมก็กาลีเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวที่เล่นได้ทุกเกมนะครับก็เล่นได้เป็นบางเกมนะครับถ้าเล่นแบบเล่นทุกเกมเลยเนี่ยแล้วยิ่งเลือกมาแบบ pick แรกๆเนี่ยคือเราจะโดนพวกตัวล้วงแบบเยอะนะครับเพราะว่ากาลีมันไม่มี skill ป้องกันตัวเองนะครับผมมันมีแต่ skill แบบ เนี่ย damage อย่างเงี้ยแล้วก็ slow อะไรอย่างเงี้ย skill เกราะมันสามารถป้องกันตัวเองได้ไหมมันมันก็ได้นะครับผมแต่ว่าเกราะมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะ อย่างเงี้ยคือโอ้โหผมเพิ่งเห็นสกอร์ว่ะทุกคนยี่สิบสองต่อสี่อ่ะฝั่งตรงข้ามฆ่าได้สี่อ่ะ คือแบบกดเละเลยนะ โอ้โหเรียวมาเข้ามาช็อตนี้โคตรใจกล้าเลยว่ะหนึ่งสี่สงสัยไม่เอาแล้วนะทุกคนแบบคือน่าจะยอมแล้วเกมเนี้ยคือไม่ไหวละผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามยอมแล้วไอเรียวมาอยู่ๆก็เข้ามาหนึ่งสี่เอาดึงยอนโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ ยืนสาติแบบจอๆไปจอๆไป เรียบร้อยตายหมดนะครับผมฝั่งตรงข้ามน่าจะเอ็นแล้วล่ะ คิดว่านะ แก๊กแทงให้ละเรียบร้อยครับผมโอเคสำหรับแนวทางการเล่นกาลีก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม